แผลผ่าตัดที่ผ่าไปแล้ว10กว่าปี ดันเกิดปริ แล้วก็แตกเลือดไหลไม่หยุด ใครเคยมีประสบการณ์เฉียดตายบ้างคะ กิ๊บเคยมีประสบการณ์เฉียดตาย ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็ก ตอนนั้นกิ๊บอายุน่าจะประมาณสัก9ขวบได้ กิ๊บเดินลงไปเล่นในท่าน้ำที่โรงเรียน คือโรงเรียนกิ๊บอะมันเป็นโรงเรียนที่บ้านนอกมันจะมีสระใช่ไหมคะ แล้วก็ตามข้างสระเนี่ยคุณครูก็จะให้ทำแปลงเกษตร ทุกคนก็จะลงไปตักน้ำ ซึ่งในบริเวณที่ตักน้ำอะสำหรับท่าที่ทำไว้ให้เด็กแน่นอนว่ามันจะไม่ได้ลึกและไม่มีความชันอะไรมาก ทุกคนก็จะ เอาบัวรดน้ำของตัวเองเนี่ยไปตัก แล้วก็ขึ้นมารดน้ำตามประสาเด็กๆในโรงเรียนตามต่างจังหวัด วันนั้นเหตุการณ์มันเกิดค่อนข้างเย็นมาก คนส่วนมากกลับบ้านไปแล้ว กิ๊บจะกลับบ้านค่อนข้างช้า เพราะว่าผู้ปกครองจะมารับประมาณ 4 โมงครึ่ง ซึ่งใน 4 โมงครึ่งของเด็กอ่ะเขาก็จะกลับบ้านกันหมดแล้ว แล้วกิ๊บอ่ะจะไม่ยอมเดินกลับบ้านเองจะต้องรอให้ผู้ปกครองมารับ ก็จะมีเพื่อนที่เล่นอยู่ในโรงเรียนประมาณ 5-6 คนเท่านั้น วันนั้นเพื่อนก็กลับหมดเลย เหลือกันแค่2คนในโรงเรียนนั้นน่ะ เราก็ไม่ไปตรงท่าเด็กแล้วไง ไม่มีใครห้ามแล้ว เราไปท่าเด็กโต มันจะเป็นสะพานเข้าไป ก็ชวนเพื่อนกันเดินลงไป แต่ไม่ได้คิดว่าเราจะลงไปเล่นน้ำนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะไปนั่งห้อยขาด้วย แค่อยากเดินลงไป แล้วก็เดินลงไป แล้วก็ไปยืนตรงสะพานที่มันปริ่มๆ เพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายมือกิ๊บ กิ๊บยืนอยู่ฝั่งขวามือ เราไม่ได้ยืนชิดกันด้วย แต่ในความรู้สึกกิ๊บตอนนั้นน่ะ มีใครมาผลักข้างหลังไม่รู้ แต่ทั้งโรงเรียนน่ะมันไม่มีเด็กแล้วอ่ะ มันจะมีแต่ก็แบบ เป็นนักการภารโรงหรือว่าคุณครูเวร แล้วก็เพื่อนเราเท่านั้นที่อยู่เป็นเพื่อนรอให้ผู้ปกครองกิ๊บมารับเขาก็จะเล่นเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกิ๊บอะไม่ได้อยู่ในระยะที่ติดกันที่เรารู้ว่าไม่มีทางที่เพื่อนเราจะผลักได้เลย แต่กิ๊บตกลงไปในน้ำ ในความรู้สึกที่ตกลงไปตอนนั้นอะไม่ได้รู้สึกกลัวนะ มันเป็นความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น กิ๊บก็เลยลืมตาขึ้นมาในน้ำ แต่แผ่นน้ำที่กิ๊บเห็นนะมันควรจะเป็นสีขุ่นใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำไหล มันเป็นน้ำสระ แต่กิ๊บเห็นสีรุ้งอยู่ในน้ำ มันเป็นเหมือนรุ้ง แล้วก็ เป็นฟุ้งๆ เป็นรุ้ง แล้วก็เป็นสีฟุ้งๆขึ้นมา เราก็หมุนหันซ้ายหันขวา ในความรู้สึกที่เราอยู่ในน้ำตอนนั้น รู้สึกว่า ใช้เวลาแบบ ชั่วประมาณหนึ่งอะ แต่เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือหายใจไม่ออกเลย ไม่มีความรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการหายใจใดๆเลย เราก็หมุนดูว่า เอ้ย มันสวยจังเลย แล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าตัวเองอะกำลังตกน้ำอยู่ จนกระทั่งจังหวะที่หมุนตัวไป แล้วเห็นสีรุ้งอะมันค่อยๆแหวกออก และกลายเป็นเสา ที่เป็นเสาของสะพานอะ เราเลยรู้ว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำ ก็เลยเอามืออะพยายามที่จะไปคว้าเสาต้นนั้น แต่ว่ามันคว้าไม่ถึง มันคว้าไม่ถึง ความอาจจะด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ มันไม่ได้รู้สึกตกใจ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น แล้วมันแปลกมากที่กิ๊บไม่มีความรู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกว่าตัวเองสำลักน้ำ ไม่รู้สึกอะไรเลย จนกระทั่งมีมืออะค่ะ ยื่นลงมา แล้วเราเห็นมือที่ยื่นลงมา เราเงยหน้าขึ้นไป เราก็เลยแบบพยายามที่จะไป เอื้อมจับมือตรงนั้นให้ได้อะ เพราะว่าเรารู้ว่านั่นน่ะมันคือมือเพื่อนของเราแน่ๆ แล้วจังหวะที่เห็นมือน่ะถึงได้รู้สึกว่าได้ยินเสียงว่าเพื่อนเราร้องเอะอะโวยวายอยู่บนสะพานแล้วก็ตะโกนตะโกนเรียกชื่อเราอะ แล้ว กิ๊บก็เลยแบบอ้าว เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนี่เราเห็นมือแล้วเราก็เลยเอื้อมมือขึ้นไปจะจับมือเพื่อนแต่มันก็ไม่ถึงอีกอะค่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถึงก็เลยแบบ คล้ายๆเหมือนแบบคนกระเสือกกระสนนะคะ พยายามแบบพุ่งตัวขึ้นไป แล้วมันยังไงไม่รู้อะค่ะจังหวะรู้ตัวอีกทีนึงอะคือเพื่อนหยุมหัวเราอยู่คือเพื่อนมันดึงผมเราขึ้นไปเพื่อนเราอะก็ไม่ได้ตัวใหญ่กว่าเรามากนะก็คือเด็กมันก็ตัวเท่าๆกันแต่ไม่รู้มันเอาเรี่ยวแรงจากไหนอะมันหยุมหัวเราขึ้นไปแล้วก็ลากเราไปพาดไว้บนสะพานได้ด้วย มองย้อนกลับไปนะกิ๊บไม่เคยกลัวการจมน้ำเลย แม้กระทั่งตอนที่แบบไปเรียนว่ายน้ำอะก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวการจมน้ำแล้วก็ชอบที่จะมุดน้ำลงไปด้วย แล้วก็จำความรู้สึกที่ว่าสำลักน้ำไม่ได้เพราะว่าจำได้ว่าไม่ได้สำลักน้ำ แต่ว่าคือผู้ปกครองเราแล้วก็คุณครูในโรงเรียนก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาใช่ไหมคะเพราะเหตุมันเกิดที่นี่ กิ๊บขึ้นไปอ่ะตอนที่เพื่อนลากขึ้นไปอ่ะมีแค่เพื่อนกิ๊บ2คนนะนักการภารโรงแล้วก็ผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะคนอื่นๆนะคือมาหลังจากที่เพื่อนกิ๊บมาลากกิ๊บขึ้นไปบนน้ำได้แล้วด้วย ก็เหตุการณ์นั้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นปมในใจหรือว่ามีภาวะการกลัวน้ำหรือว่ามีภาวะการไม่กล้าลงไปเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยคือไม่มีเลยก็แปลกใจเหมือนกันว่าแบบช่วงเหตุการณ์นั้นจริงๆมันเป็นความเป็นนาทีเป็นนาทีตายเลยนะทั้งสระแม่งมีเราแค่อยู่2คนเด็กอายุ9ขวบ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเคยเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมเด็กอะถึงชอบไปอยู่ใกล้น้ำแล้วชอบจมน้ำตายเพราะว่า เวลาที่เขาจะลงไปมันไม่มีเหตุผลเลยอยู่ๆเขาอยากจะเดินไปเขาก็เดินไปเลย เหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งห่างจากตอนจมน้ำได้ประมาณปีเดียวมั้งคะตอนนั้นอายุได้ประมาณ10ขวบ เราเดินไปซื้อขนมในร้านค้าที่อยู่เยื้องๆกับที่บ้านคือตรงบ้านกิ๊บอะจะอยู่ใกล้ทางสามแพร่งฝั่งตรงข้ามเยื้องไป จะเป็นจุดสามแพร่งพอดีเขาจะเปิดร้านค้าขายขนม เราก็ชอบเดินไปซื้อขนมตรงนั้นแล้วก็ลูกร้านขายขนมอะเขาจะรุ่นราวคราวเดียวกันก็คือเป็นเพื่อนกันเดินไปเล่นด้วยกันบ้างอะไรเงี้ย แล้วมีครั้งหนึ่งวันนั้นตอนเย็น แม่บอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าเมืองนะคือบ้านกิ๊บกับตัวอำเภอเมืองห่างกันประมาณ30โลเวลาได้เข้าเมืองทีนึงมันเป็นอะไรที่รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเหมือนแบบ โอ๊ยเราจากวิวทุ่งนามันจะไปเจอห้างบ้างหรือว่าเจอร้านค้าที่มันแบบใหญ่ๆโตในความรู้สึกเราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่มันตื่นเต้นแล้ววันนั้นแม่ก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวหลังเลิกเรียนอาบน้ำรอแล้วเดี๋ยวจะพาไป เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วล่ะ รอที่จะไปเที่ยวกับแม่แล้วแต่ว่ามันก็อยากเดินไปซื้อขนมไงเป็นบ้าอะไรไม่รู้จะกำลังจะเข้าเมืองไปเที่ยวอยู่แล้วแต่เราต้องไปซื้อขนมก่อน พอขากลับมาอยู่ๆอ่ะเรามาหยุดยืนกลางถนน และเห็นคนน่ะกำลังเข็นรถเข็นที่ไปหยุดยืนน่ะคือเหมือนกำลังจังหวะมันอึ้งนะจุดที่เรายืนน่ะคือทางสามแพร่งเลย เห็นคนน่ะเข็นรถเข็นที่เป็นคล้ายๆรถเข็นเข็นฟืนน่ะ แต่ว่าที่มันทำให้เราอึ้งคือคนคนนั้นน่ะมันไม่มีหัว เหตุการณ์มันเกิดประมาณ 5 โมงเย็น เราก็ยืนอยู่ตรงเส้นเหลืองเลยกลางถนนจุดสามแพร่งพอดี แล้วก็ยืนอึ้งจำได้ว่าถือขนมกำลังฉีกขนมจะกินด้วยอ่ะ เขาก็เดินเข็นรถมาทางเรา เขาไม่พูดเลยหรอก เพราะเขาไม่มีหัว เราไม่เห็นหัวเขาอะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะเหวอๆ แล้วก็เหมือนขนลุกอึ้งๆอะ ไม่ได้มีความกลัวนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนอึ้งไว้ก่อน จนกระทั่งได้ยินเสียงแตรรถ เราถึงออกจากภวังค์ตรงนั้น และหันหลังกลับไป แม่เจ้า รถ10ล้อกำลังวิ่งมาอยู่ข้างหลัง นาทีนั้นก็คือแบบกลัวตายไง มันก็เลยก้าวขาแล้วก็วิ่งออกไปจากจุดทางสามแพร่ง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราอะ แต่เหตุการณ์นี้มีเอฟเฟกต์กับเรานะ มันทำให้เรากลัวการข้ามถนน รู้สึกเวลาข้ามถนนน่ะ มันจะมีความแบบ ประสาทแดกนิดหน่อย <laughs> เหมือนอารมณ์แบบว่ามีความกระวนกระวาย หรือว่าต้องดูให้แน่เรื่องของการข้ามถนน รวมทั้งเรื่องขับรถด้วย มันทำให้เราแบบค่อนข้างจะมีความขับรถหรืออะไรมันอยู่ในภาวะที่เครียด ง่ายมาก ถ้าอยู่ในภาวะอะไรพวกนี้ คือมันส่งผลกับเราจนถึงทุกวันนี้นะ อันนี้คือเข้าใจว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าเราได้ยินเสียงแตรรถ แล้วหันกลับไปอ่ะ มันเป็น10ล้อที่เขาอ่ะ คือเขาก็เห็นคนอยู่มั้ง เขาถึงบีบแตรเนาะ แต่ว่าด้วยความเร็วอ่ะ มันก็ไม่ได้มาเร็วจนแบบโอ้ย 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอกนะ แต่ว่ามันก็เป็นความเร็วที่เขาอ่ะชะลอได้แค่ระดับหนึ่งอ่ะ แล้วเราต้องใช้ตัวเราอ่ะวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นอ่ะ มันเลยเป็นภาพจำ แล้วก็เป็นความเหมือนร่างกายมันจำ ทีนี้เหตุการณ์นั้นเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่ามันเป็นเพราะผีสางอะไรหรอกนะ เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็น ความตาฝาดก็ได้ หรือยังไงก็ได้ แต่ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นจุดทางสามแพร่งใช่ไหมคะ ซึ่งหลายคนน่ะก็เคยเจอเหตุการณ์ เจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ย ณ ตรงนั้นบ่อย มีครั้งหนึ่ง พาพี่ชายของแฟนนะคะ ไปเที่ยวที่บ้านด้วย แล้วพี่เขาอ่ะก็อุตริอะไรไม่รู้ มาสูบบุหรี่ตอนตีสาม แต่ด้วยความที่ในบ้านกิ๊บอะทุกคนน่ะ คือปู่กิ๊บพ่อกิ๊บเขาเลิกบุหรี่นานมากแล้ว แล้วก็ทุกคนกลายเป็นว่าเหม็นกลิ่นบุหรี่ตั้งแต่เขาไม่สูบ แล้วก็ พื้นเดิมของครอบครัวกิ๊บที่เป็นฝั่งผู้หญิงส่วนมากก็จะแพ้กลิ่นบุหรี่ พี่เขาก็คงเกรงใจ เขาก็เลยเดินมาออกมาสูบตรงทางเดินหน้าบ้าน ซึ่งอย่างที่บอกหน้าบ้านกิ๊บมันใกล้กับทางสามแพร่งใช่ไหม แต่ว่าเขาออกมาได้จังหวะมากก็คือตีสาม แกก็มาเจออะไรคล้ายๆกัน อย่างเงี้ยตรงทางสามแพร่งเหมือนกัน อันนี้ก็แต่กิ๊บอยู่มานานแล้วไง มันก็เลยไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ว่ากลัวบ้านตัวเอง เพราะว่าถ้าเราอยู่ในบ้านเรามันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วก็เราออกมา เป็นจังหวะเวลาก็ไม่เป็นไร แต่ทุกวันนี้คิดว่าผีเผลอแล้วคงไม่มีแล้วมั้ง บางทีเด็กแว้นน่ะ ตีสองยังแว้นอยู่ เขาก็ยังไม่เห็นอะไรเลย ก็อยากจะให้ออกมาหลอกเราเด็กแว้นบ้างก็ได้ <laughs> เพราะว่าบางทีมันรบกวนมากเลยนะ <laughs> ว่าแบบเสียงมันดังอะเธอ จะมาแว้นอะไรดึกดื่น แต่วันนี้จริงๆอะตั้งใจจะมาเล่าเรื่องที่ว่าแผลที่เคยผ่าตัดมาเป็น10ปีอะมันแตกออก ก็คือตอนนั้นน่ะ กิ๊บไปหาคุณหมอตามนัดใช่ไหม หมอเขาจะตรวจแผลทุกครั้ง เขาก็คงจะจำได้ เพราะว่าเราเป็นคนไข้จำนวนน้อยคนที่มีลักษณะ เป็นคล้ายๆตุ่มขึ้นมาบริเวณปลายแผลที่ผ่าตัด หมอก็จะถามกิ๊บทุกครั้งเลยว่า คนไข้อยากจะลบรอยแผลเป็นไหม เดี๋ยวหมอเขียนใบส่งตัวให้ได้นะ ไอ้เราอ่ะก็แบบเป็นคนไม่ได้ค่อยแคร์เรื่องของความสวยงาม <laughs> อยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะแค่ไม่อยากจะเจอไปเข็มจิ้มอะไรเกินกว่านี้ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตเราก็ผ่านเข็มมาเยอะเกิน ก็เลยว่าหมอว่าไม่เป็นไร หนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็นเท่าไหร่เลยค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเห็นเหมือนกันว่าครั้งหนึ่งอ่ะมันเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเรา มันไม่ได้เป็นบาดแผลทางใจหนูเลย หมอก็บอกว่า แต่หมอว่าแผลนี้มันแปลกๆนะ เดี๋ยวหมอขอดูหน่อยละกัน เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหมอหนูไม่ซีเรียสเรื่องนี้เลย 2 ครั้ง 3 ครั้งที่พบหมอทุก6เดือน หมอก็บอกว่าไม่ได้ละ ครั้งเนี้ย จะต้องเช็คก่อน ถึงจะยอมให้กลับบ้าน แล้วหมอก็ให้เราขึ้นไปนอนบนเตียง จังหวะนั้นเองค่ะ เลือดมันไหลออกมา หมอก็ทำหน้า นิ่งๆ แล้วก็เอามือกด ตรงแผลเราไว้ เพราะว่าแผลไม่ได้ใหญ่เลย มันเหมือนแบบเราเป็นตุ่มยุงกัดนะคะ เล็กๆเลยอะ แล้วมันก็เป็นเลือดไหลออกมาจากรูนั้น แต่ว่าทำยังไงอะ มันก็ไม่หยุดเลือดไหล หมอกดไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีได้ ก็หยุดไม่เลือดไม่หยุดไหล จังหวะนั้นน่ะ เรารู้สึกเหนื่อยแล้วแหละ เพราะว่าแบบหมอก็กดนานแล้วเนอะ แล้วเราเองก็อยู่ในท่าที่แบบนอนตรงนั้นมันก็เกร็ง ห้องนั้นมันไม่ใช่ห้องผ่าตัดนะคะ มันเป็นห้องตรวจธรรมดา แต่เราอะได้ยินเสียงรถเข็นที่เป็นแบบ รถเข็นเล็กๆของพยาบาลนะคะ วิ่งกุ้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 งมาแบบทั่วสารทิศ แล้วก็ดึงเตียงเราออกมาไว้ตรงกลาง แล้วก็มีรถเข็นน่ะล้อมเราอีกทีนึง รถเข็นที่เป็นรถเข็นอุปกรณ์เครื่องมือค่ะ กับพยาบาลอีก5คน เลยถามหมอว่าคุณหมอคะ เลือดหนูไม่หยุดไหลใช่ไหม หมอก็พยักหน้า แล้วเราก็แบบคิดว่าถ้าฉันตายตอนเนี้ยมันเป็นความตายที่สงบมากเลย เพราะฉันไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย นอกจากเหนื่อยและอยากหลับตาลงไป แต่ฉันยังไม่อยากตาย เลือดก็ไม่หยุดไหล หมอก็เลยบอกว่าหมอต้องเย็บซ้ำนะ แต่ว่าแผลตรงเนี้ยมันเป็นแผลที่เคยถูกเย็บมาแล้วไง ก็หมอพูดอะไรไม่รู้ตอนนั้นเราไม่ได้ยินเสียงที่หมอพูดแล้ว รู้แต่ว่าจะทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะ และแพนิคเราก็เริ่มขึ้นแล้ว เพราะความไม่อยากตาย มันพีคตรงที่ว่าเวลาที่เขาจะทำหัตถการอะไรใช่ไหม เขาจะต้องปิดหน้าคนไข้ไว้ แล้วก็มีแค่รูที่หมอจะเอาอุปกรณ์ไปวางไว้ ด้วยความที่เป็นแพนิคอะ เราก็ไม่สามารถที่จะให้ใครเอาผ้ามาปิดหน้าเราได้เพราะหายใจไม่ออก หมอก็เลยโอเคไม่เป็นไร เอาผ้าออก แต่จังหวะที่เอาผ้าออกนั่นแหละค่ะ คือเราเห็นทุกกระบวนการไง ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น หมอกำลังหยิบอุปกรณ์อะไร เราเห็นสีหน้าแววตาของพยาบาล แล้วก็หน้าของคุณหมอ แต่หมอทำหน้านิ่งมากนะ เราก็เลยคิดว่า หมอคงเห็นคนไข้แบบนี้มาเยอะแล้วแหละ แล้วสักพักหนึ่งหมอก็ผ่าเสร็จหมอก็บอกว่าโชคดีนะที่มันมาแตกที่โรงพยาบาล และโชคดีที่หมอไม่ปล่อยให้คุณกลับบ้าน แล้วก็คุณพยาบาลก็น่ารักมากเลยนะ คือตลอดเวลาที่เราเป็นแพนิคอะ คุณพยาบาลอะจับมือเราไว้ตลอดเวลาเลย แล้วก็คอยลูบโดยที่ไม่พูดอะไรเลย ตอนนั้นมีพยาบาล5คนที่หยิบอุปกรณ์ให้คุณหมอ แล้วก็มีไฟ คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ห้องผ่าตัดมั้งคะ มันก็เลยจะแบบเหมือนทุกอย่างมันถูกเซตอะ ไฟก็ต้องถูกมาเซต แล้วก็ส่องลงมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีพยาบาลที่มาคอยจับ เหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น เพียงแต่ว่าในนาทีนั้นอะ มันมีธรรมะขึ้นมาในใจว่า ถ้าฉันตายตอนนี้จริงๆอะ ฉันตายสงบมากนะ เพราะฉันไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ปวดอะไรเลย ไม่มีเวทนาอะไรเลย นอกจากเหนื่อยแล้วก็อยากจะหลับไป แต่ในความรู้สึกนั้นอะ ฉันยังไม่อยากตายเลย แล้วฉันก็คิดตลอดว่า ถ้าฉันมีโอกาสที่จะกลับไปบอกพ่อกับแม่ได้ ฉันจะบอกแม่กับพ่อว่าอะไร ถ้าฉันมีโอกาสกลับไปเจอหน้าน้องๆ เจอหน้าสามี เจอหน้าเพื่อนๆได้ ฉันอยากจะทำอะไร วินาทีนั้นมันแวบขึ้นมาเลยว่า ชีวิตอะ สั้นจริง อย่าทำอะไรที่เสียเวลา นับจากวินาทีนั้นมา กิ๊บก็เลยไม่อยากจะให้เวลาชีวิตของกิ๊บอะเสียไปกับเรื่องที่แบบ ไม่เป็นเรื่องเลย ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆอะค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ จบลงดื้อๆอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ กุ๊บกิ๊บราศีกันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ